สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ มาใน EP ที่ 395 ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จะส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกนะคะ รายการที่ 1 กันเลยนะคะ วันนี้มาช้านิดนึงนะคะพี่ขาวันนี้มาช้านิดนึง เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยเนาะ รายการแรกนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาแบบนี้เลยค่ะสวยๆนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย เป็นเนื้อกะลานะคะ องค์นี้ องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่เนี่ยนะคะ องค์ใหญ่ ขนาดนะคะ ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10ค่ะ นิดนึงนะ ประมาณนี้เลยเนี่ยนะคะ ขนาดประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่1ค่ะ300 บาทนะคะ300 บาทรายการที่1รายการต่อไปนะคะ รายการที่2เป็นเหรียญเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆเขียวๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย องค์นี้นะคะ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะสวยๆเดิมๆนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่2 300 บาทค่ะ มีรอยจาน300 บาทนะคะ รายการที่2รายการต่อไปค่ะ รายการที่3เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อดินแห้งๆเก่าๆเนื้อเขียวๆเลยค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเขียวนี่หายากเลยนะคะ เนื้อเขียว รอยตัดต่อเขาสวยนะคะ รอยตัดต่อนี่นะคะสวยๆแบบนี้รายการที่3ค่ะ300 บาท300 บาทนะคะ รายการที่3พระนางพญาเนื้อดินเขียวนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่3รายการต่อไปนะคะ รายการที่4เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ตัวเหรียญเป็นปี69ค่ะ เนื้อสีเงินเงินนะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ เส้นเหรียญสวยๆนะคะ ขอบข้างดูดี องค์นี้นะคะ สภาพเก็บเดิมๆเลยค่ะ องค์นี้เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่4 300 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปี69นะคะ เนื้อสีเงิน300 บาทนะคะ รายการที่4รายการต่อไปค่ะ รายการที่5เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองค่ะ มีเม็ดแร่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ มีเม็ดแร่นะคะตัวองค์พระเป็นเนื้อสีทอง สวยๆเก่าๆสภาพผ่านการใช้งานมา รายการนี้นะคะรายการที่5 300 บาทค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ300 บาทรายการที่5สวยๆเดิมๆเนื้อผิวแห้งๆนะคะ300 บาทรายการที่5รายการต่อไปค่ะรายการที่6เป็น พระสมเด็จพิมพ์วัดเกตนะคะ พระสมเด็จพิมพ์วัดเกตเนื้อผงเก่าๆนะคะแบบนี้เลยลงรักปิดทองเก่าๆค่ะ มีรอย ลงรักปิดทองเก่าๆนะคะเป็นพระเนื้อผงแห้งๆ สมเด็จวัดเกตรายการที่6นะคะ300 บาท เนี่ยนะ300 บาทค่ะรายการที่6รายการต่อไปค่ะรายการที่7เป็นพระนาคปกค่ะเป็นรูปหล่อนะคะกิ่งนาคปกนะคะไม่ทราบกุนะคะไม่ทราบกุเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆเนื้อเขียวๆแบบนี้เลย สภาพเหมือน สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะองค์นี้ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่มีกิ่งนะคะไม่มีเสียงกิ่ง300 บาทนะคะรายการที่7เป็นกิ่งนาคปกนะคะ300 บาทค่ะรายการที่7รายการต่อไปค่ะรายการที่8เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สวยนะคะสวย สภาพเคยผ่านการใช้งานมา องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะสวยเดิม สภาพเคยผ่านการใช้มา รายการนี้นะคะรายการที่8 300 บาทค่ะรายการที่8พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท4 องค์ 1,000 ค่ะจะส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะสายด่วนปิดด่วนได้เลยที่ 083 437 4753 นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้นะคะรายการที่8 300 บาทรายการต่อไปค่ะรายการที่9เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้นะคะจะเขียนว่าวจ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุนะคะไม่ทราบพิมพ์ด้านหลังจะเขียนว่าวจแบบนี้เลย นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานนะคะใต้ฐาน มีเสียงกิ่งนะ องค์นี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เนื้อสีเงินเก่าๆนะคะ ด้านหลังเขียนว่าวจแบบนี้ มีเสียงกิ่งนะคะ รายการที่ 9 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 เป็นพระมเหสวนเนื้อชินค่ะ เก่าๆเนื้อชินแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระมเหสวนเนื้อชินนะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆสภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ300 บาทค่ะ รายการที่ 10 พระมเหสวนเนื้อชินนะคะ300 บาท รายการที่ 10 ค่ะ เก่าๆเขียวๆเลยนะคะ300 บาท รายการที่ 10 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 11 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ไม่ทราบกุไม่ทราบรุ่นนะคะ เนี่ยนะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังมีเม็ดแร่เขาเรียกเม็ดอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยเหมือนเม็ดแร่นะคะ ด้านหลัง สวยๆเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะคราบกุคราบเก่านะ รายการนี้รายการที่ 11 ค่ะ300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 11 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 เป็นพระปิดตาเนื้อกะลานะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะ นี่นะคะ พระปิดตานะคะ เป็นเนื้อกะลาน้ำหนักเบาเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยเดิมนะคะ องค์ใหญ่นะองค์นี้ องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ นี่นะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ10นะ เดิมๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 12 300 บาท รายการที่ 12 นะคะ 300 บาท พระปิดตาเนื้อกะลานะ 300 บาทค่ะ น้ำหนักเบา รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 13 เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆเขียวๆค่ะ องค์นี้ ปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆเขียวๆมีรอยจานยันด้วยสวยๆนะคะ สภาพดี เนี่ยนะ สวยเดิมสภาพดีเลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 13 300 บาท พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆเขียวๆมีรอยจานยันแบบนี้ 300 บาท รายการที่ 13 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 14 รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปี 2469 เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2469 เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย รายการที่ 14 นะคะ 300 บาท รายการที่14ค่ะ300บาทรายการต่อไปนะคะรายการที่15เป็นพระคำหมากนะคะของหลวงปู่ฤาษีลิงดำวัดท่าซุงค่ะคำหมากเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อผงแห้งๆด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะองค์นี้รายการที่15 300บาท300บาทนะคะรายการที่15พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดกันเนาะสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะราคาเริ่มต้นองค์ละ300บาท4องค์ 1,000 ค่ะจัดส่งฟรีนะคะไม่บวกเพิ่มรายการนี้นะคะเป็นพระคำหมากค่ะวัดท่าซุงนะคะของหลวงปู่ฤาษีลิงดำรายการที่15 300บาทรายการต่อไปค่ะรายการที่16เป็นพระปิดตาพิมพ์นี้ค่ะเนื้อกะลาเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะเนื้อกะลาเก่าๆแบบนี้เลยน้ำหนักเบาค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะเนี่ยนะไม่ทราบผุไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะสวยเดิมเก่าๆเนื้อกะลาแห้งๆนะคะรายการนี้รายการที่16 300บาท300บาทนะคะรายการที่16ค่ะมีรอยจานยันด้วยนะคะเนี่ยนะด้านหลังเห็นรอยจานยันด้วยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะมีรอยจานยันรายการที่16นะคะ300บาทรายการต่อไปค่ะรายการที่17เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยค่ะทั่วทั้งองค์เลยนี่นะคะสวยเดิมนะคะเนื้อผงแห้งๆเก่าๆรายการนี้นะคะรายการที่17 300บาท300บาทนะคะรายการที่17ค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่18เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะองค์นี้เป็นพิมพ์แบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะองค์นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยคราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนเลยนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐานขนาดนะคะเดี๋ยวน้องจะวัดให้ดูขนาดนะคะขนาดสูงกว่าเหรียญ10ค่ะพี่เนี่ยนะคะสูงกว่าเหรียญ10ประมาณนี้เลยนะคะ300บาทค่ะรายการที่18 300 บาทนะคะ รายการที่ 18 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 19 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเอมไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้นะคะ องค์นี้ รูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่ 19 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาแบบนี้ค่ะ พิมพ์นี้นะ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ พระปิดตานะคะ เนื้อกะลาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆนะคะ เดิมๆเลย เก่าๆเดิมๆเลยค่ะ องค์นี้ สวยๆเดิมๆนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 20 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 20 เป็นพระปิดตาเนื้อกะลานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ 300 บาท รายการที่ 20 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2470 เนื้อสีเงินค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2470 เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปี 2470 นะคะ เนื้อสีเงินมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการที่ 21 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 รายการที่ 21 21 นะ 21 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 เป็นพระปิดตาพิมพ์นี้ค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาพิมพ์แบบนี้เลย สวยๆเดิมๆนะคะ เนื้อกะลาเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ เป็นเนื้อกะลาเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 22 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้พระตรงตามรูปนะคะ ตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เก่าๆสวยๆเนื้อสีเงินแบบนี้ ด้านหลังเป็นยันนะคะ มีรอยจานยัน เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ ด้านหลังมีรอยจานยันสวยๆแบบนี้เลย รายการที่ 23 ค่ะ 300 บาท เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ด้านหลังมีรอยจานยัน ตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 23 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินเก่าๆแห้งๆนะคะ ด้านหลังมีติดมีรอยนิ้วมือนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ ใบหน้าท่านชัดเจนเนี่ยนะพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ เก่าๆคราบกุคราบเก่าด้านหน้าเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังติดรอยนิ้วมือ รายการที่ 24 300 บาทค่ะ รายการที่ 24 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ เป็นพิมพ์แบบนี้นะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆเขียวๆเลยค่ะ สภาพดี ด้านหลังมีรอยจานยันด้วยสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 300 บาท พระเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆเขียวๆนะคะ เดิมๆเลย 300 บาทค่ะ รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 วันนี้น้องไปไวหน่อยนะคะพี่ขานะ พอดีติดธุระนะคะ ติดงานนะคะ ติดงานนะ น้องไปไวหน่อยอ่ะรายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 26 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเจริญกับเหรียญหลวงกับหลวงพ่อแดงค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงกับเหรียญหลวงพ่อเจริญนะคะ เป็นรูปท่านทั้งสองนั่งซ้อนกันแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะสีสวยเดิมๆเก่าๆนะคะ ตัวเหรียญเนี่ยนะเหรียญหลวงพ่อแดงกับเหรียญหลวงพ่อเจริญนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำรายการที่ 26 300 บาทค่ะ รายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษเนื้อสีเงินนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลยใบหน้าท่านยังชัดเจนนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนี่นะคะ เหรียญ 25 ศตวรรษนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อสีเงินสวยๆเลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 27 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 28 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำปี 2503 สีสวยเลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ขอบข้างค่ะ ขอบข้างจะเป็นแบบนี้เนี่ยนะทั้งสองข้างเลยเนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่ 28 300 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำปี 2503 300 บาทค่ะ รายการที่ 28 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะพี่คะรายการเซตวันนี้มีมาแค่1เซตนะคะ รายการเซตนะ องค์ละ500บาทนะคะ องค์ละ500บาท เดี๋ยวเริ่มจากหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือค่ะสวยๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะคะ เดิมๆเลยค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือ รายการนี้นะคะ รายการนี้500บาทค่ะ รายการนี้ เนี่ยนะคะ รายการเซตนะคะ500บาทค่ะ วันนี้มีมาแค่เซตเดียวเองนะ500บาทนะคะ รายการที่1รายการเซต รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นแหวนหลวงปู่ทวดพิมพ์เม็ดแตงค่ะ เนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังตัวเรือนแหวนนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองแบบนี้เลยค่ะ ขนาดนะ ขนาดผู้ชายใส่ได้นะคะ อันนี้น้องใส่นิ้วชี้นะ ผู้ชายใส่ได้นะคะ ยังเหลืออีกเยอะเลยอะนะ ผู้ชายใส่ได้นะคะ นี่นะคะ แหวนหลวงปู่ทวดพิมพ์เม็ดแตงนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมตัวเรือนแหวนค่ะ ที่ตัวเรือนแหวนเป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยนะคะ ฝังเพชรล้อมรอบด้านหน้านะ500 บาทนะคะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือเนื้อสีทองมีตัวทอทหารด้านหน้า เนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นตัวหนัง หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือนะคะ มีตัวทอด้านหน้า ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เดิมๆนะคะ ตัวองค์พระเป็นเนื้อสีทองค่ะ สวยๆแบบนี้เลย500 บาท500 บาทนะคะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วเนาะ เป็นหยกนะคะ เป็นรูปปลาหยกนะคะ รูปปลาแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ ความหมายดีนะคะ เป็นหยกนะคะ รูปปลาแบบนี้ เนี่ยนะ เป็นรูปปลาปลาคู่ปลาคาร์ฟนะคะปลาคาร์ฟ เนี่ยนะ ความหมายดีนะคะ องค์นี้500 บาทค่ะ500 บาท เป็นหยกนะคะ500 บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับรายการเซตนะ มีเซตเดียวองค์ละ500 บาทนะคะ เนี่ยนะ องค์ละ500 บาท จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามทางช่องกันไว้ จะได้ไม่พลาดกันเนาะสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ